ราคา ลิงก์สั่งซื้อ สเปค รายละเอียดโปร กติกา อ่านใต้คลิป ตัวนี้คือไฟฉาย โปรโมชั่นเดือนพฤศจิกายน เริ่มต้นโปรสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ พฤศจิกาสำหรับลูกค้าเดิมที่เคยซื้อครั้งที่แล้วนะครับ เป็นระดับสมาชิกสูงขึ้นไปก็เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบ สิ้นสุดวันที่ สามสิบ เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ตอน สองทุ่มของวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง สิ้นสุด แปดโมงเช้าของวันที่ สามสิบ รายละเอียดโปรเดือนนี้นะครับ จะมีเปิดตัวไฟฉายรุ่นใหม่อย่างเช่น Warrior เอ็กซ์ โฟร์ Baton โฟร์ นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นอื่นๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ลูกค้าใหม่ล็อกอินเข้าไปนะครับ ได้ฟรีเลยนะ ไอ สาม อี Lava Black หรือ Antique Bronze นะครับ พร้อมคูปอง สี่สิบเก้า บาท สำหรับลูกค้าเก่าจะได้ ไอ สาม ที ทู Brass Friendship สองพันยี่สิบสี่ Copper Platinum ได้ i Thanks นะครับ Random สีให้ แล้วก็เดือนนี้จะมีกิจกรรมลอยกระทงด้วยนะ ลอยกระทงก็คือลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้โค้ด หกสิบเก้า บาทใช้ได้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วนอย่างอื่นอ่านเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย มันจะมีของแถมมีอะไรมากมาย กิจกรรม จี เอ ดับเบิลยู หรือ Give Away ของแถมนะครับ เงื่อนไขพิเศษสำหรับคนที่ติดตามช่องและใช้ลิงก์ข้างใต้กดสั่งซื้อนะครับ กติกาคือลิงก์นี้นะครับ กดสั่งซื้อเข้าไปในวันที่ ยี่สิบสอง ตอน แปด อ่า ไม่ใช่ แปดโมง ยี่สิบสอง ตอน สองทุ่มนะครับ ย้ำนะครับ ยี่สิบสอง ตอน สองทุ่ม สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า ตอน แปดโมงเช้า สามสิบ ท่านแรก ระบบจะส่งอัตโนมัติเมื่อซื้อถึงยอด หกพันห้าร้อย บาท ฟรี i thanks นะครับ ถ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะได้ ไอ สาม ที ทู Brass Limited Friendship ที่ผมบอกตะเกียต้นคลิปอะถ้าซื้อปกติจากลิงก์อื่นก็จะได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นลูกค้าประจำนะครับ แต่ถ้าลูกค้าใหม่จะได้ตัวอื่น แต่ถ้าซื้อผ่านลิงก์ผมได้อันนั้นแล้ว ได้อันนี้อีกอันนึง คือสรุปคือซื้อผ่านลิงก์ผม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า วันและเวลาที่ผมบอก จะได้เบิ้ลเป็น สอง อันเลยนะครับ สำหรับ สามสิบ ท่านแรก ก็เรามาดูกันที่เจ้าไฟฉายตัวนี้เลยละกันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับผมนี่คือ Olight นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ Baton ทรี Pro Max Brass Stonewash Limited Edition สำหรับราคาพี่ๆอ่านใต้คลิปได้เลยนะ ผมจะให้ราคาเต็มไว้ ส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเป็นเงินบาทว่าเป็นกี่บาทนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ สั่งซื้อก็ซื้อผ่านลิงก์ข้างใต้จะได้อะไรเยอะกว่าปกติด้วยนะครับ สามสิบ ท่านแรกนะ ส่วนเอกสารที่ให้มาจะเป็นวิธีชาร์จใช้นะครับ ฉีกซองก่อน ถอดแผ่นรองแบตออก แปะชาร์จเป็นสีแดงเต็มแล้วเขียวกดปลดล็อกก็ได้นะครับ ด้วยการกดค้างไว้นะครับ มันก็จะปลดล็อกเลย แล้วปุ่มนี้สามารถใช้งานได้ถึง ห้าแสน ครั้งเลยที่เขาเคลมมา ตัวไฟฉายจะมาในซองพลาสติกป้องกันออกซิเดชันอีกที พร้อมกับสารดูดออกซิเจนนะครับ เป็นแพ็ค ซึ่งทองเหลืองทองแดงสำริดพวกนี้ เมื่อโดนอากาศจะเกิดออกซิเดชันสีมันก็จะหมองคล้ำขึ้นเป็นปกติ อันนี้เขาซีลมาเรียบร้อยเลย อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องอีกนอกจากจะเป็นตัวไฟฉายก็จะมี L-Dock นะครับ ซึ่งเป็นแป้นเอาไว้แปะกับตู้เอกสารหรือวางบนโต๊ะ แล้วก็เอาตัวไฟฉายเนี่ยวางลงไปเพื่อให้มันอยู่ในตำแหน่งของมันนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆให้มาด้วย กล่องจะเป็นกล่องสีดำนะ ในรุ่นปกติจะเป็นกล่องสีออกแนวขาวๆหน่อยนะครับ ในนี้จะมีอะไรมาให้บ้างเรามาดูกันเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนิดนึง ในนี้นะครับจะมีคู่มือแนะนำการใช้งานกับคำเตือน ถุงผ้าสำหรับใส่ไฟฉายพกพาและแป้นชาร์จ เป็นแบบ เอ็ม ซี ซี ทรี นะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ สอง เอ แป้นสีแดง ก็พกพาแบบนี้ไปก็ได้นะ ไอ้แป้นชาร์จเนี่ยสะดวกดีนะครับ ถ้าเกิดมีตลับมีกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวไฟฉายนะครับ ซึ่งเรามาดูกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะแกะห่อให้ดูนะครับผม ย้ำอีกทีนะครับว่าไฟฉายเนี่ยเมื่อโดนอากาศแล้วสีมันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะหมองคล้ำลงผมก็ต้องทำการแกะออกเพราะว่าต้องถ่ายรีวิวนะครับผม มาดูกันนะครับ เหนียวมากเลย มีดไม่ค่อยคมแล้วด้วยนะ เอามาอีกทีนึง ฟึบ อากาศเข้าแล้วนะครับ มาแกะดูข้างในกัน ตัวไฟฉายวัสดุเนี่ย body ทำด้วยทองเหลืองนะครับ ก็คือ brass นี่คือสารดูดออกซิเจน เอาไปใช้ใหม่ได้นะครับ แต่ต้องระวังอย่าเอาไปกิน น้ำหนักตัวไฟฉายค่อนข้างหนักเลย เพราะว่าไฟฉายเขาทำด้วยทองเหลือง รวมแบตเตอรี่แล้วหนักถึง สองร้อยสามสิบสี่ กรัม หรือ แปดจุดสองห้า ออนซ์เลย ความยาวอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า นิ้วนะครับ ตกกันกระแทกที่ หนึ่งจุดห้า ลงน้ำได้ โดนฝนได้ที่ IPX8 แล้วก็ทำงานในอุณหภูมิที่ ศูนย์ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดูกันเลย body ของเจ้าตัวนี้ผลิตด้วย brass นะครับ หรือว่าทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นรหัสธาตุก็คือเป็น บี อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักนะครับ หนักกว่าสเตนเลสไหมไม่แน่ใจ แต่ว่าหนักกว่าตัวที่เป็นอลูมิเนียมแน่นอนนะครับ ไทเทเนียม brass copper สเตนเลสจะมีน้ำหนักเยอะกว่าอลูมิเนียมนะครับผม ตัวของผิววัสดุจะมีการทำ black มา คือทำ tarnish หรือว่าทำเหมือนกับผิวหมองๆมานะครับ ให้มันเก่า แล้วก็เอาไปทำ stone wash อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็จะมีรอยขีดข่วนที่ผิว body ถ้าลองสังเกตดูนะครับ ส่วนของ bezel ตรงนี้เปลี่ยนเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมหรือสเตนเลสแล้ว แล้วก็จะมีการสกรีนบอกว่าเป็น ซี อาร์ ไอ เจ็ดสิบ ที่ ซี ซี ที ต่างๆนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด วงแหวนเนี่ยจะเป็นวงแหวน สาม แบบเลยนะครับ บอกไว้ สาม ช่วงเลย แต่ว่ามันจะมีขีดบอกนะครับ อย่างเช่น ซี ดับเบิลยู คือ cool white นะครับ เขาจะชี้ว่าที่ หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ ถ้าเป็น natural white มันก็จะชี้ตรงนี้แล้วจะบอกว่าเป็น ห้าพัน เคลวิน ส่วน warm light หรือ warm white เนี่ยจะเป็น สามพัน เคลวิน ก็จะมีลูกศรชี้ ซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชัน cool white นะครับ ซี ดับเบิลยู ชี้ไว้ชัดเจนเลยเนาะ ใช้ bezel ring อันเดียวใช้ได้หมดเลย ส่วน แอล อี ดี แล้วก็ optical ข้างในเป็นแบบ TIR lens นะครับ ชื่อเต็มคือ Total Internal Reflective หรือ Reflection นะครับ ก็คือเป็นโคมเลนส์สะท้อนรวมแสงภายในนะครับ อยู่ทำให้ตัวของหัว bezel เนี่ยสั้นเตี้ยแล้วก็แบนนะขนาดก็เล็กลงแต่แสงเนี่ยบังคับ pattern ได้ดี ส่วน แอล อี ดี ภายในเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก Luminous เอส เอฟ ที สี่สิบ หรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะเป็น เอส เอฟ ที เจ็ดสิบ ก็ไม่ไม่ทราบได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็น โฟร์ ได แอล อี ดี ข้างใน แสงก็จะขาวๆหน่อย ส่วนหัว bezel เราจะเห็นว่ามีตัวคลิปนะครับติดตั้งมาเพื่อติดตั้งคลิปแน่นหนาขยับแบบไม่หลุดเลยนะครับ ปุ่มเปิดปิดยังเป็นวัสดุยางอยู่เนาะยางดำๆนะครับ พร้อมกับไฟ indicator บอก ซึ่งต่อไปถ้าเป็น Baton โฟร์ Pro Series สี่ นะครับ น่าจะเปลี่ยนเป็นพลาสติกหรือเป็นโลหะแล้วนะครับ ซีรีส์สามยังเป็นยาง คลิปเป็นแบบสแตนเลสสีดำแบบค่อนข้างลึกเลย แล้วก็เป็นคลิปแบบที่พกแบบ bezel up bezel down ก็ได้นะ พกได้ สอง ทาง ส่วนข้าง body จะมี mark นะครับ บอกว่าเป็น Baton สาม Pro แล้ว Max ด้วยก็คือใช้แบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถ้า Pro ไม่ Max จะใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ส่วนข้างล่างตัวนี้เป็น Serial เอส เอ็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผลิตมากี่พันตัวเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่อ่านใต้คลิปได้นะ เขาน่าจะมี description บอกแล้วก็ด้านนี้เป็น mark บอกว่า Olight ปุ่มอยู่ในตำแหน่งที่เวลาจับถือแล้วสามารถจะกดเปิดปิดได้สะดวกในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ คลิปก็จะเป็นตัวบอกอยู่แล้วว่านี่คือด้านล่างนี่คือด้านบน ส่วนด้ามกันลื่นเนี่ยออกแบบมาให้มีสันนูนสูงขึ้น สากมือจับถนัดแล้วไม่ลื่นแน่ๆ ท้ายฐานไฟฉายจะเป็นแถบแม่เหล็กสำหรับชาร์จ วาง tail stand ได้ anti rolling ก็ได้ด้วย แล้วก็เป็นแม่เหล็กที่โคตรแรงนะครับ ดูดน้ำหนัก สองร้อย กว่ากรัมนี่ยังไม่หลุดเลยนะครับ แรงมากนะครับ แบตเตอรี่ที่แถมให้มาในตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ความจุสูง ซึ่งถอดด้วยการขันหัวกับตัว body แยกจากกัน เราจะเห็นว่ามีแผ่นรองแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ ป้องกันไฟฉายลั่นขณะขนส่ง ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สามจุดหก โวลต์ ไซส์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ รุ่น โอ อาร์ บี สองหนึ่งเจ็ด ซี ห้าสิบ custom มาเรียบร้อย พร้อม Contact Spring ป้องกันกระแทกในการใช้งาน O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นถึง IPX8 ด้านในมีสปริงโหลดป้องกันแบตกระแทกเวลาตกนะครับ เกลียวก็ปิดฝุ่นปิดน้ำได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันแล้วกลับมาดู user interface กันว่าใช้งานกดสั่งงานยังไง ไปดูแสงกันเลยครับผม
Baton ทรี Pro Max นะครับผม ระดับต่ำที่สุดเลยของเขา มาดูกันว่าต่ำแค่ไหน ต่ำสุดคือแค่นี้นะครับ เห็นระเรื่อระเรื่อเบามากนะครับ Low Mid High Turbo โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ระดับแสงนะครับ เวลาอยู่ในสวนอยากเห็นว่ามันขนาดไหนนี่คือระดับต่ำสุดเลย มองไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วสูงขึ้นมาอีกนะครับ ขึ้นไปอีก ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไล่ระดับนะ เอาใหม่นะ ตามกลาง สูงและสูงสุด บึ้ม ไม่ต้องสายไฟไปมาเยอะเลยนะครับ กินพื้นที่กว้างมาก สายได้นิดนึงก็จะเห็นว่าแสงมันกินพื้นที่เยอะ ไกลถึงยอดไม้นู่นเลย แล้วก็นู่นต้นมะพร้าวข้างหลังนู่นนะครับ สังเกต spill ที่ต้นไม้ข้างๆตรงนี้นะครับ ที่ผมส่องจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ กลางนะครับ สูงและสูงที่สุด pattern แสงก็จะกว้างๆผมไม่ได้ให้ดูความสว่างนะ ผมให้ดู pattern นะครับ ว่าแสงมันเป็น hotspot โตหนามาก spill หนาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแสงเองก็กินพื้นที่กว้างมากครับ ต่ำ กลาง สูงและ สูงที่สุดครับผม ไฟฉายตัวนี้แสงกว้างมาก แล้วก็ระบายความร้อนดีเพราะเป็นทองเหลืองด้วยนะครับ
การใช้งานนะครับ เช็คแบตเตอรี่ด้วยการเขย่า ไฟจะขึ้นตรงนี้นะครับ จะมีไฟสีส้มขึ้น สีแดงหรือสีเขียว เป็นการเช็คว่าแบตเตอรี่มีมากหรือน้อย สีแดงสีส้มคือมีไม่เยอะนะครับ ต่ำๆเลย ถ้าเป็นเขียวก็แสดงว่ามีเยอะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ขึ้นไป เขย่าแบบนี้นะครับ เป็นการเช็คเพื่อเช็คแบตเตอรี่ เปิดปิดไฟฉายกดคลิกหนึ่งครั้งเปิด memory ล่าสุดปิดนะครับ ไฟฉายสามารถเรียกโหมด Ultra Low ได้ด้วยการกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นจนไฟติดขึ้นมาที่ระดับต่ำมากๆเลย และปิดไปก็ยังจำอยู่ แต่ถ้าข้ามโหมดนี้ไปแล้วจะไม่มีโหมดต่ำสุดให้ใช้แล้วนะครับ ต้องเรียกใหม่ด้วยการกดค้างตั้งแต่ต้น วิธีล็อกไฟฉายทำได้ด้วยการกดสวิตช์เหมือนกับเรียก ระดับต่ำสุดนะครับ แต่ค้างไปจนกว่าไฟจะปิด ทุกครั้งที่สัมผัสสวิตช์ลงไปไฟไม่ติดนะครับ ใช้งานไม่ได้ แต่มีสีแดงขึ้นที่สวิตช์เป็นการบอกให้ทราบว่าตอนนี้ไฟล็อก ปลดล็อกด้วยการกดสวิตช์ค้างนะครับ สักครู่หนึ่งหรือเอาไปชาร์จก็ได้ก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ ปรับความสว่างด้วยการเปิดมาก่อนแล้วกดวนไปเรื่อยๆ ต้องการโหมดอะไรก็ปล่อยมือคลิกอีกครั้งเพื่อเปิดและปิดมี memory จดจำ เทอร์โบกดได้ด้วยการกด double tap หรือ double click ที่สวิตช์ที่ปิดหรือเปิดก็ตามนะ ไฟก็จะขึ้นที่ระดับสูงสุดเลย double click ขึ้น double click ลงนะครับ ตามนี้เลย ส่วนการใช้งานอื่นๆ อย่างเช่น strobe ก็กดได้ด้วยการกด หนึ่ง สอง สาม สาม คลิกนะครับ ไฟเปิดอยู่ก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ไฟปิดอยู่ก็กดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนโหมดเทอร์โบก็กดได้ทั้งตอนที่ไฟเปิดอยู่ เทอร์โบหรือจะเป็นไฟปิดอยู่แล้วเข้าเทอร์โบ เลยก็ได้นะครับ ไฟมี Proximity sensor หรือตัวเซนเซอร์วัดระยะแสงด้วยการ ใช้งานคือตอนนี้ถ้า Proximity sensor เปิดอยู่ ถ้าเปิดระดับสูงสูงหรือระดับเทอร์โบนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วมีบางอย่างมาบล็อกที่ สิบเซนติเมตรหรือประมาณ สี่ นิ้ว แสงจะ drop ความสว่างลงอัตโนมัติป้องกันการลั่นที่ไม่ตั้งใจ ซึ่งระบบนี้ปิดได้ด้วยนะครับ ก็คือเอาแป้น magnetic เนี่ยแปะชาร์จเข้าไปนะครับ ขนาดชาร์จเนี่ยจะเป็นสีแดงเต็มแล้วเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็แปะไว้เสร็จกดสวิตช์ค้างประมาณ สอง วินาทีค้างไว้ ระบบ Proximity sensor จะถูกปิดออก คราวนี้เราจะใช้งานแบบเทอร์โบแช่ๆเลยนะครับ ก็ได้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองดูนะครับผม อ่าเนี่ย มันจะไม่ลดความสว่างแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยดีหรอกผมว่าเปิดไว้ดีกว่าทำเหมือนเดิมนะก็คือเอาไฟแปะชาร์จเข้าไปแล้วกดสวิตช์ค้างประมาณ สอง วินาที นะครับ คราวนี้ไฟฉายก็จะพร้อมใช้งานมี Proximity sensor แล้วนะครับ ลองดูเนาะ แรงสุดเลยถ้ามีอะไรมาจ่อก็จะ drop ลง ซึ่งปลอดภัยกว่าเยอะเลยนะครับ สอง คลิกเทอร์โบ สาม คลิก strobe นะครับ ล็อกก็กดค้าง หนึ่งจุดห้า วิล็อกอัตโนมัติ นี่เป็นฟีเจอร์ที่มีในไฟฉายตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้สะดวกดีนะครับ แบตอึดด้วย แล้วก็จับถนัดด้วยนะครับ Olight Baton ทรี Pro Max นะ Baton สาม Pro Max Brass Limited Edition สวยมากเลยนะครับตัวนี้ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม อย่าลืมอ่านข้อมูลรายละเอียดใต้คลิปนะครับ จะมีบอกไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดโปรโมชั่นลิงก์ต่างๆนะครับ ยังไงก็ไปลองอ่านเพิ่มเติมตรงนั้นได้เลยนะครับผม เป็นเวอร์ชัน Limited ที่สวยมากตัวหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ดูรีวิวย้อนหลัง Olight ใน playlist Olight ได้เลย HEBI RAIDEN out.